ราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาราศีพลิกผัน ดันให้รุ่ง กระเป๋าเงินตุงทั้งปี สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงเดือนสุดท้ายในปีนี้กันแล้วค่ะ ก็คงจะมีทั้งผู้ที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ผู้ที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนกันต่อไปนะคะ ในวันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนมาฟังคำทำนายดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ ซึ่งในปีนี้ค่ะ ก็จะมีการย้ายราศีของดวงดาวหลายดวงเลยทีเดียว ก็จะมีทั้งดาวราหูค่ะ ที่จะย้ายราศีปีละหนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีดวงดาวที่สำคัญค่ะ ก็คือดาวเสาร์ที่จะโคจรย้ายตำแหน่งราศีนะคะ ใช้เวลาถึง สอง ปีครึ่งด้วยกันค่ะ โดยหมอช้างนะคะ เขาได้เปิดเผยการย้ายของดวงดาวทั้งสองนี้ จะส่งผลต่อดวงชะตาค่อนข้างมากพอสมควรค่ะ และเขานะคะได้เจาะลึกถึงเรื่องการงาน เรื่องการเงิน เรื่องความรักของทั้ง สิบสอง ราศีที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแบบจัดเต็ม เพื่อที่หลายๆท่านจะได้นำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณกันค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะ เราจะเริ่มกันจากราศีเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ ในปีที่ผ่านมานะคะ ราศีนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีดวงดาวที่เป็นผลทางด้านร้ายๆเข้ามาสักเท่าไหร่ แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จะมีการโคจรนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงของดาวราหู และก็ดาวเสาร์ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อผู้ที่เกิดราศีเมษอยู่พอสมควรค่ะ เรามาดูด้านการงานนะคะ ด้านการงานของคุณจะโดดเด่นมากๆ จะมีข่าวดีก็คือเป็นในเรื่องของการค้าขาย อาชีพที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการพูดคุยการค้าการติดต่อนะคะ พ่อค้าแม่ค้า หรือว่าผู้ที่ทำงานนายหน้า หรือว่าเป็นตัวแทนต่างๆค่ะ อาชีพที่จะต้องมีการพูดคุยสื่อสารมากๆแบบนี้นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะทำให้งานของคุณมีความเจริญก้าวหน้ามากๆ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ คนที่ทำอาชีพค้าขายนะคะ ก็จะมีความคึกคักค่ะ ใครอยากจะขายอะไรหรือว่าในปีที่ผ่านมาอาจจะมีการฝืดเคือง ในปี หกแปด นี้จะเป็นปีของคุณ ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้คุณปรับเปลี่ยนความคิดให้กระตุ้นนะคะ ความตั้งใจความขยันในตัวคุณออกมาให้มากๆ ให้หาช่องทางไปพบปะกับลูกค้าเพิ่มขึ้นก็จะเป็นการดีนะคะ อาจมีเทคนิคใหม่ๆเข้ามาค่ะ ก็จะช่วยเสริมในเรื่องของยอดขายให้กับคุณได้ นอกจากนี้นะคะ คุณก็ยังจะมีโชคในเรื่องของการศึกษา ใครที่อาจจะอยู่ในวัยเรียนนะคะ หรือว่าเรียนเสริม หรือว่าพัฒนาอาชีพของคุณโดยการหาช่องทางการเรียนรู้เพิ่มเติม ก็จะเป็นการดี หรือผู้ที่กำลังวางแผนนะคะ อยากที่จะศึกษาต่อหาความรู้เพิ่มเติมต่อนะคะ ก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณมากๆ รวมไปถึงในเรื่องของการงานค่ะ คนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด มีลุ้นค่ะในเรื่องของความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสการได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้ไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้น มีการปรับเปลี่ยนระดับเงินเดือนของคุณด้วย แต่ว่าจะมีข้อที่จะต้องเตือนในเรื่องหนึ่งค่ะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงในช่วงครึ่งปีแรก เป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานสูงมากๆ อาจจะเปลี่ยนแปลงแบบที่เราได้ตั้งใจไว้หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนก็เป็นได้ แต่ว่าให้มองในภาพรวมค่ะ ให้มองในภาพวงกว้างเอาไว้ก่อน เปลี่ยนแล้วคุณก็ยังมีตัวช่วยอยู่นะคะ ยังมีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆ เปลี่ยนแปลงในทุกๆจุดก็จะส่งผลไปในทางที่ดีสำหรับตัวคุณแล้วก็อนาคตของคุณค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษนี้นะคะ เป็นราศีแห่งผู้นำ เมื่อเจอการเปลี่ยนแปลงหรือว่าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะต้องไปอยู่ในจุดที่มีผู้นำที่จะเข้ามาแนะนำตักเตือนเรานะคะ ส่วนนี้ก็ให้คุณอดทนนะคะ ต้องลดความเป็นตัวเราลงมาบ้างเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ แล้วก็ราบรื่นค่ะ ในปีนี้นะคะ ดวงการลงทุนธุรกิจใหม่ๆเนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับต้นทุนของแต่ละคนค่ะ เพราะว่าต้นทุนของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะ อาจจะต้องเริ่มลงทุนเล็กๆน้อยๆไปก่อนค่ะ ถ้าลงทุนเรื่องของการค้าขายเนี่ยก็จะดีมากๆ เพราะดวงหนุนในเรื่องของการค้าขาย แต่ว่าในระยะแรกๆนะคะ อาจจะต้องมีการควักเงินเก็บนะคะ หรือว่าควักเนื้อของตัวเองออกไปก่อนบ้าง แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผลตอบแทนที่เข้ามารายได้ที่เข้ามาสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยดีแน่นอนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในปีหน้านี้ก็จะต้องมีเงินทุนหมุนเวียนไว้สักก้อนหนึ่ง ให้ดูแลบัญชีให้ดีค่ะ จะต้องมีการวางแผนรายรับรายจ่ายให้ลงตัวนะคะ ตอนนี้ก็จะต้องมีการทำเป็นลายลักษณ์อักษรเลยก็จะเป็นการดีเราจะได้มี บัญชีนะคะ หรือว่าเอกสารต่างๆ เอาไว้ดู เอาไว้คำนวณ เอาไว้วางแผนในเดือนต่อๆไปค่ะ เรื่องหนี้สินนะคะ ใครที่มาขอหยิบยืมแนะนำเลยว่าไม่ควรนะคะ ในเรื่องของการเงินของคุณ ใครที่จะมาขอกู้ยืมเงินนะคะ หรือว่าเราจำเป็นที่จะต้องไปกู้ยืมเงินที่ไหนก็แล้วแต่ให้คิดให้รอบคอบนะคะ ในเรื่องของการเงินของคุณค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับผู้ที่โสดอยู่นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา โดยดวงความรักของคุณนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จะเกิดในที่ทำงานค่ะ อาจจะเป็นผู้ที่เป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อน หรือว่าอาจจะอยู่คนละแผนกนะคะ เคยพบเคยเจอกัน หรือว่าจะเป็นผู้ที่เราได้เคยทำธุรกิจรู้จักกันแบบนี้นะคะ อาจจะอยู่ตึกเดียวกัน อาจจะอยู่ในแวดวง การทำมาค้าขายหรือว่าอาชีพเดียวกันค่ะ ดวงครึ่งปีหลังนะคะ ดวงความรักของคุณเนี่ยจะสดใสมากๆ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นค่ะ มีความชัดเจนในเรื่องของการที่จะได้เรียนรู้ในการที่จะได้สานสัมพันธ์ความรักของคุณค่ะ คนที่มีคู่นะคะ ในครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะมีความยุ่งยากอยู่บ้างค่ะ อาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลในเรื่องของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ถ้าคุณมีสติค่ะต่อไปค่ะเรามาฟังของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ชาวราศีนี้นะคะ เป็นราศีที่ดวงดีมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ถ้าอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงดาวที่ดีที่สุดก็ยังคงสถิตอยู่ในราศีของคุณนะคะ ซึ่งจะส่งผลทำให้โอกาสในการเริ่มต้นสิ่งดีๆในชีวิตค่ะ ก็ยังมีให้คุณอย่างต่อเนื่องอยู่นะคะ ด้านการงานเป็นราศีที่ดวงการงานดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้น หรือว่าการที่เราจะขยับขยายก็จะมีความสำเร็จ มีความราบรื่นในการทำงานค่ะ ดังนั้นไม่ว่าข่าวดีในเรื่องงานด้านไหนก็ตาม จะทำให้ชาวราศีพฤษภเป็นราศีที่มีความสำเร็จ แล้วก็มีความก้าวหน้าอยู่เสมอ แล้วก็เป็นไปอย่างดีแน่นอน ราศีพฤษภเป็นราศีที่เขาจะเน้นในเรื่องของการสร้างรากฐานค่ะ สร้างความมั่นคงในเรื่องของการทำงานโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ก็จะเป็นปีที่มีโอกาสที่การงานนะคะจะมั่นคงขึ้น อะไรที่เคยผันผวน อะไรที่เคยเปลี่ยนแปลง อะไรที่เคยไม่แน่นอน แต่ในปีนี้ทุกอย่างจะดีขึ้น ต้องยอมเหนื่อยบ้างนะคะ เพราะความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่มั่นคง เป็นข่าวดีที่จะมีตามมาแน่นอน ถ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรไว้นะคะ ก็ขอให้คุณได้ตั้งเป้าหมายไว้เลยค่ะ จากที่คิดไว้ สิบ คุณตั้งให้เป็น ยี่สิบ หรือว่า ห้าสิบ ไปนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะพบเจอกับความสำเร็จมากกว่าในปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ที่เป็นลูกจ้างอยากจะขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วอยากจะขยับขยายงาน หรือผู้ที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับชาวราศีนี้ ข่าวดีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งนะคะ มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ผู้ที่มีธุรกิจก็บอกได้เลยค่ะว่าจะต้องมีธุรกิจเป็นของตนเอง แล้วก็ได้มีการขยับขยายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกด้วยแต่ต้องย้ำไว้ก่อนนะคะว่าอิทธิพลของพระราหูนะคะ ที่จะโคจรย้ายในปีนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ในเรื่องของการงานค่ะ ภาษาดวงเนี่ยเรื่องว่านะคะ เรือนที่เป็นกัมมะธุรกิจออนไลน์ต่างประเทศ หรือที่ที่ไกลๆค่ะ อาจจะมีการเปิดมุมมองเปิดโลกให้กว้างขึ้น สิ่งใหม่ที่สามารถจะเรียนรู้ได้นะคะ ก็จะส่งผลดีให้กับงานของคุณ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจของคุณด้วยดวงด้านการเงินค่ะ เป็นราศีที่ดวงการเงินในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภนะคะ ใครที่รอลุ้นอยู่ จังหวะดวงดาวโชคลาภจัดเต็มค่ะ เรียกว่าตั้งแต่ต้นปีเลยก็ได้นะคะ การลงทุนที่จะมีความเสี่ยงอะไรแบบนี้ คุณจะได้ผลดี ผลลัพธ์ที่ออกมาจะดีแบบไม่คาดฝัน หรือว่าจะเป็นในส่วนของลาภลอยนะคะ ที่จะมีเข้ามาดวงการเงินแบบนี้เนี่ยเหมาะกับธุรกิจเรื่องของอาหาร การกิน ขนมนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจนี้ที่อยู่ได้นะคะ โอกาสที่จะได้เงินได้ทองได้กำไรได้ผลตอบแทนกลับมาจะดีมากๆ เป็นราศีที่หยิบจับทำอะไรก็จะกลายเป็นเงินเป็นทอง จังหวะดวงดาวมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการค้าขายมีผลกำไรที่ดีค่ะ สามารถที่จะเรียนรู้หรือว่าเริ่มต้นทดลองได้หลายๆอย่าง โอกาสที่จะได้รับเป็นผลกำไรมีความก้าวหน้ามีความมั่งคั่งร่ำรวยในเรื่องนี้จะมีเข้ามามากๆเลยในเรื่องของการเงิน มาดูในเรื่องของความรักค่ะ คนโสดนะคะยังมีโปรโมชั่นที่ดีๆอยู่ในช่วงต้นปีนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงที่ดีของการเริ่มต้น ใครที่กำลังรอลุ้นอยู่นะคะ ใครที่กำลังแบบแอบเล็งกันอยู่ แอบมองๆกันอยู่นะคะ หรือว่าผู้ที่เป็นเพื่อนกันอยู่ อยากที่จะเปลี่ยนนะคะ หรือว่าเลื่อนสถานะจากเพื่อนมาเป็นผู้ที่กำลังศึกษาดูใจ หรือว่าผู้ที่เป็นแฟนกันนะคะ ในช่วงต้นปีเนี่ยมีโอกาสที่จะดีมากๆ แต่ว่าฝากไว้นะคะ สำหรับคนโสดอาจจะเจอนะคะ กับความแตกต่างระหว่างเขาและเรา เช่นอาจจะเป็นเรื่องของอายุค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของสถานที่ เช่น คนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เราจะต้องมีการเรียนรู้กัน หรือว่าผู้ที่อยู่คนละศาสนา เชื้อชาติ จะต้องมีการปรับตัวในเรื่องนี้ ถ้าปรับตัวผ่านไปได้จะดีกับตัวคุณแน่นอน แล้วก็สำหรับผู้ที่มีคู่นะคะ ผู้ที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย จังหวะดวงดาวก็ยังส่งผลดีให้กับตัวคุณค่ะ เรื่องของการขยับขยายครอบครัว อาจจะมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการแต่งงาน ผู้ที่แต่งงานแล้วก็จะมีข่าวดีเรื่องของบุตรหลานค่ะราศีต่อไปนะคะก็คือราศีเมถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะเป็นปีที่ดวงชะตาจะพลิกผันค่ะ แต่จะเป็นการพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ จะมีจังหวะดวงดาวที่ดีหลายดวงค่ะ เข้ามาในราศีของคุณ จากปีที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะพบเจอกับเรื่องที่ทำให้คุณกดดันเรื่องที่เครียด เรื่องที่เกี่ยวกับปัญหาจากการงานนะคะ ปัญหาครอบครัวถาโถมเข้ามามากมายหลายด้านเลย ดวงดาวเริ่มเข้าข้างคุณแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ยังจะเป็นราศีที่เป็นเกณฑ์ดีนะคะ ไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของทางด้านโหราศาสตร์ จังหวะดวงดาวทำให้ดวงของคุณค่ะ พลิกฟื้นชีวิตไปในทางที่ดี มาดูในเรื่องของการงานนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายในการทำงานมาแล้ว ใครที่เรียนรู้นะคะ กำลังเรียนอยู่นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น การพ้นผ่านการสอบมาแล้ว ได้รับข่าวดีแน่นอน คนที่ทำงานนะคะ หรือว่าผู้ที่กำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่ จุดเริ่มต้นนะคะ ของความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ อุปสรรคที่เคยเกิดขึ้นนะคะ มีทางออกเสมอ คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น เหมาะสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะ งานประจำที่คุณทำอยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นอาชีพเสริมนะคะ รายได้เสริมต่างๆ มีการเริ่มต้นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่จะมีข่าวดีเข้ามาในทุกๆด้านค่ะ เป็นราศีที่ดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างแล้วก็คนรอบตัวได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็อยากที่จะให้โฟกัสในเรื่องของการทำงานของตัวคุณก่อน เพราะว่าอยู่ในช่วงฟ้าเปิดค่ะ สิบสอง ปีจะมีหนึ่งครั้งนะคะ คุณจะต้องโฟกัสแล้วก็ต้องลุย ต้องตั้งใจนะคะ เริ่มให้ได้อย่างเต็มที่ เริ่มให้ดี จะดีแน่นอนค่ะ งานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ให้เน้นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานที่ไกลๆ หรือว่าการติดต่อค้าขายกับคนที่อยู่คนละจังหวัด เพราะว่าเรื่องการเดินทางของคุณมาโดดเด่นมากๆ เป็นดวงที่เกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศก็จะส่งผลดีนะคะ หรือว่าหากหาความรู้เพิ่มเติม มีโชคด้านนี้ให้กับตัวคุณอย่างมาก จะต้องเน้นในที่ที่ไกลๆ อาจจะเป็นเกี่ยวกับภาษาที่ไกลๆ หรือว่าสถานที่ที่อยู่คนละพื้นที่คนละจังหวัด อาจจะเป็นการรับสินค้าในที่อื่นๆ มาขายในพื้นที่เราอะไรประมาณนี้ค่ะ มาดูในเรื่องของการเงิน การเงินมีความคล่องตัวมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะปวดหัวในเรื่องของการเงิน อาจจะมีภาระหนี้สินมีรายจ่ายเข้ามามากมายเลยค่ะ ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะดีขึ้น จะค่อยๆคลี่คลายค่ะ หนี้สินของคุณจะเริ่มดีขึ้น การเงินจะมีการ หมุนเงินคล่องขึ้น ปัญหาจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ โชคลาภก็พอมีอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ไม่ได้หวือหวาแบบว่าเปรี้ยงปร้างถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรขนาดนั้นนะคะ เป็นราศีที่จะต้องมีการเก็บหอมรอมริบ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัว ค่อยๆเก็บสะสมค่ะ จะเป็นปีที่ได้ดีกว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ฝากในเรื่องของการวางแผนการเก็บเงินในปีนี้ไว้ด้วย หาเงินมาเยอะต้องแบ่งนะคะ อาจจะแบ่งใช้ในเรื่องของความสุข แบ่งลงทุนนะคะ แล้วก็แบ่งเก็บเอาไว้ วางแผนในเรื่องของการเก็บออมจะเป็นการดีมากๆ ยังไงก็มีเหลือกินเหลือใช้อยู่แน่นอนแล้วนะคะ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ เรามาดูในเรื่องของความรัก ความรักนะคะ คุณเป็นหนึ่งในราศีที่จะติดอันดับได้สละโสดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครที่กำลังโสดอยู่ โสดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่ค่ะ จะได้เจอคนที่ใช่นะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จัก เคยได้ใกล้ชิด เคยได้พูดคุยกันมาก่อนด้วย จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็คนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนอยู่แล้วนะคะ มีลุ้นนะคะในเรื่องของจังหวะงานวิวาห์ ดวงปีนี้มาแรงมากๆ ปีนี้จะมีจังหวะที่ดีในเรื่องของการได้ลั่นระฆังวิวาห์นะคะ ใครที่กำลังวางแผนอยู่นะคะ คนที่แต่งงานแล้ววางแผนอยากจะมีลูก ก็จะได้ข่าวดีเข้ามาอีกด้วยค่ะ